เอ้าอะไรวะ โอ๊ย ทำไมแชทไม่ขึ้น
วัตลิงเวฟได้รางวัลเกม
โอ้ย อ๋อต้องดูในนี้แทนเหรอ อืม เฮ้ยหลังบ้านไม่เปิดดิ ปิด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 เออนี่มาเลย เอ้า ไม่ โอเค เราไม่สามารถดูแชทได้ว่ะทุกคน เราต้องมาดูในนี้แทน จริงๆมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามัน จะว่าไงดี มันมองยากอะ อ๋ออย่างนี้ได้เหรอ ว้าว
But frequency signatures identical to the void.
ไม่ได้นี่ โถ่เราก็คิดว่าได้ เฮ้ยขึ้นด้วยเว้ย เฮ้ย สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นหน้าจอดำๆนะ ใน YouTube เอ้ย พูดผิดไม่มีอะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครมาผมฝาก ขอใจหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้เราโมกำลังรอไลฟ์แพดกันนะครับผม ผมจะทำนี้ยังไงวะ Connect is gate we have service โอเค เอาเหลือหน้าค้างมาแล้ว อะไรวะเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เราก็นึกว่าค้างมาแล้ว เราไปดูช่องนี้กันหน่อยดีกว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เอ้ยแล้วจอสองมันเป็นอะไรวะ การที่เราต้องนั่งดูไลฟ์ตัวเองสองอันเนี่ย มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะทุกคน หมายถึงว่าแบบ มันไม่ควรจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห เละเทะหมดเลย โอเค ได้ปะได้ปะ ได้อยู่นะ สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามานะครับผม นี้เราจะมาดูไลฟ์แพท Wuthering Waves 3.0 เอ้ยแล้วทำไมคุณภาพเป็นงี้เนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่ง ถ้าผมไม่ได้อ่านแชทผมขอโทษด้วยนะพอดี จอสองมันใช้ไม่ได้อะ แล้วผมไม่มีจออ่านแชทเลยเนี่ย ไม่ไง คือตอนนี้มันแบบกระพริบปิ๊บปิ๊บรัวๆเลย สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามานะครับสวัสดีครับ ไหนดูฝั่งนี้ดิมีใครหลงเข้ามาดูไหม ไม่มีหรอ หรือมีวะ ไม่มีนะ โอเค เอาเป็นว่าเราดูในนี้กันก็พอละ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ โอ้ย เรามาเราดูภาษาไทยในเกมนี้กันดีกว่า ทุกคน สิ่งที่เรารอกันมาเนิ่นนานนะ จะทำยังไงให้สามารถดูไลฟ์ตัวเองไปได้ด้วย แล้วก็ดูไลฟ์เกมไปได้ด้วยวะ คืออย่างนี้ผมอ่านแชทไม่ได้แล้วเนี่ย ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์แชทแล้วผมไม่ตอบ คือผมไม่ได้ไม่ตอบนะเว้ย คือผมจะตอบแต่ผมไม่ได้อ่านแชท ผมอ่านไม่ได้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดิ โอเค ฝั่งนี้ไม่มีเหรอ อ๋อ ตัวกูเองนี่หว่าลืม วันนี้คุณมาจากไหนกันเต็มเลยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ใครที่อยู่ก็นั่นแหละครับ รอไปก่อนวิจะมาแล้วนี่หว่า อีก มาแล้วเหรอ เอาเป็นว่าเราเริ่มเลยแล้วกัน
开拓者们好，欢迎来到鸣潮3.0版本前瞻通讯，
เวอร์ชัน 3.0 Preview Broadcast เดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคนเองนะ
我是策划阿凯。
大家好，我是接策划，很高兴在这次前瞻通讯的时间里和大家再次见面。无论是从刚刚的动画视频，
จากวิดีโอที่เราได้ดูไป
还是我们现在所在的环境，
ที่นี่ที่เรานั่งอยู่นี้ก็คือ
相信不少开拓者们和我们一样，
แน่นอนว่าหลายๆคนน่ะ
已经感受到了一种
น่าจะรู้สึกได้นะครับผม
和过往地区完全不一样的氛围。
ว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปจาก
线条利落，充满科技感，
เมืองก่อนนะ ด้วยความที่ไฮเทคโนโลยีแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ย
迫不及待想要探索了。
那么我们此行
แม่งดูน่าสำรวจไปหมดเลย
要前往的全新地区，
นี่คือประเทศใหม่นะครับผม
则是开拓者们已经有所耳闻的
ซึ่งเราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรก็คือลาไหลอยนะ
拉海洛，而我们最先抵达的区域，就是坐落在拉海洛中的
แล้วก็ step แรกในลาไฮลอยที่เกิดก็คือ
深空联合星聚学院，这也是漂泊者们 刚刚所见到的区域。
Star Torch Academy นะครับผม
先来说说拉海洛吧，相信大家对拉海洛这个名字已经并不陌生了。
แล้วเราก็ไปดูลาไฮลอยกันดีกว่า ก็คือชื่อเนี่ย
从加贝利娜跑走的磁带，到碎波室里出现的漂流物，以及漂泊者在碎波室收到的神秘音频与流失的频率去往的方向，
ทุกคนคุ้นอยู่แล้วแหละ มันคือตอนที่ กาเบน่าเจอเทปแล้วก็ชิสาเนี่ย เทปเหมือนกัน มั้ง
这些一块块的线索的拼图，让拉海洛这个神秘的地区在我们的认知中逐渐清晰丰富了起来。
แล้วเราก็ตามเรื่องราวแบบเบาะแสอะไรหลายๆอย่างมาจนถึงลาไฮลอยนะครับผม
与索拉里斯其他地区不同，拉海洛并不存在一文明的碎族。
ลาไฮลอยไม่มี Sentinel นะครับผม
在国际科研组织深空联合抵达前，拉海洛之上的地表一直被认为只是一片
ก็คือ
人迹罕至的空城。
ข้างบนลาไฮลอยเนี่ย
实际上，
มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ
冰原下方却隐藏着一片广阔的空间，
แข็งเหรอ เหมือนโดนน้ำแข็งปกคลุมอะทุกคน
这里就是拉海洛。而如今的拉海洛，
เมืองมันอยู่ใต้ดินเหรอวะ
既有世代居住于此的罗伊族，也有怀揣尖端技术来自世界各国的科研精英组成的
อันนี้เขาก็อธิบายเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะผม
国际科研同盟深空联合。
哎，也就是说，
ว่าจะมีแบบ
拉海洛的发展
นักวิจัยมาอย่างทั่วโลกเลย
并非由一方单独主导，而是在多国共同搭建的科研框架下，
ก็คือเน้นทำวิจัยอะไรกันนะเดี๋ยวผมเอื้อมมือไปแก้นี่ก่อน
深度融合各地人们的天赋与智慧而成。
没错，而我们刚刚所提到的深空联合星聚学院，
แป๊บนึงนะทุกคนผมจะได้มี
正是由深空联合这个国际科研同盟于拉海洛地区设立的，以学术与科研
จอไว้อ่านแชทสักที ลาไฮลอยมีเขาเรียกว่าอะไรสถาบันในการวิจัยวิทยาศาสตร์
作为唯一办学的优势。星聚学院
Star Torch Academy นะครับผม
培育能够驱动人形机兵碎者的适格者
โฟกัสเกี่ยวกับการฝึกไอเนี่ย
作为首要的目标。
ไซโคอะไรไม่รู้
时至今日，主流学界认为碎者和碎族同源，
เดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องการจอ
但目前没有一个碎族正式回应过这个问题，
อีกจอนึง ไม่มี Sentinel นะครับผมเมืองนี้
甚至也没有关于碎者的记忆。而如何发掘
มารอดูภาษาไทยใช่ไหม
培育炼灵者，
พวกเรามารอลุ้นภาษาไทยกันดีกว่าทุกคน
如何研究碎者，深入其来路碎灵，
ซึ่งผมบอกเลยนะว่ายังไงก็ต้องมาเว้ย
以推动人类与索拉文明的共同进步，亦是学院的使命。
จริงๆ มันต้องมาแล้วภาษาไทยเนี่ย
这个信息量
คือไม่ขออะไรมาก
有点大，
แล้วทุกคนสำหรับใครที่นั่งดูอยู่นะครับผม
碎者、适格者、碎魔，
วันนี้
这些概念听起来
เกมที่เรารักเนี่ย Wuthering Waves เนี่ย
像是 已经超出了索拉里的活动范畴了。
ชนะรางวัลนะครับผม Player Voice แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเลย
我目标近在眼中。
ซึ่งเราจะได้ 1,600 เพชรฟรีนะครับผม
看来我已经透露太多了，不如让我们亲自前往拉海洛，前往深空联合星际学院里，
แต่ว่าประมาณ 3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มเนี่ยแหละ
感受那份
เดี๋ยวทุกคนก็รอรับในกล่องจดหมายได้เลยนะครับ
向未知发起挑战的探索力量吧。请观看3.0版本 PV，
เอาวะเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า
我们拭目而待。
ผมอาจจะยังไม่ได้อ่านแชทอีกช่องทางนะครับผม ผมขอกินข้าวไปด้วยนะ โรเวอร์แวนมาทุกคน เซโด เซต ผมว่าแวนสนุกแน่บอกเลย แม่งมากับเพลงด้วย เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวผมพับไปดูแชทนะครับ ขอแป๊บหนึ่ง เรามาดูองค์ประกอบโดยรวมกันดีกว่า ดูแล้วเมืองมันก็ไฮเทคมากเลยนะ เฮ้ยน้องหัวชมพู แล้วก็พี่อะไรนะพี่ลุกเหรอ เฮ้ยนี่น้องอะไรมอนนี่ แล้วก็ไอตัวกระนุกกระนุยนี่ โอ้ยแว้นกันแบบเป็นขบวนการ ทุกคนดูไอ้บอสนี่ดิไม่อยากกับกันดั้มอ่ะ เป็นแนวแบบเมคา แล้วเพลงมันทำดีตลอดเลยนะ ก็อย่างว่าแหละเนาะแบบยังไงดีอะ เกมคอมที่เล่นบนมือถือได้อย่างนี้ดีกว่า เพลงมันโคตรอนิเมะ opening เลยทุกคน เอ๊ะแล้วทำไมเพลงเป็นนี้ เสียงมันเบาไปไหมถ้าเบาเดี๋ยวผมเพิ่มให้นะ ประมาณนี้แหละ ไอ้นี่มันบอส reskin นี่หว่า ของไอ้นั่นอะคาร์ลต้า ฮาบีนาดูอ๋อไม่ใช่โทษโทษโทษ ขายไว้มันขายอุ้ยแล้วเมื่อกี้เป็นตัวอะไรวะนะ เฮ้ย อากิระ reference ไอ้เชี่ยอากิระ reference เชด โอ้ผมเสียดายผมอยากได้ปกนี้มาขึ้นไลฟ์มากเลย แต่มันเพิ่งมาปล่อยตอนนี้ แป๊บนึงนะทุกคนผมแก้จอเหมือนเดิม เชื่อทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะโดยเฉพาะภาษาไทยที่จะมาเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแชทนะครับผม
欢迎回来！相信通过刚才的视频，大家对星际学院
โอเค
与它所在的拉海洛有了更直观的感受。这里绝不是一所沉闷的科研基地，而是一片在严谨的学术氛围中，处处洋溢着青春活力
ยังไม่มีอะไรมาก มีรถไฟด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่เชิงรถไฟอ่ะเขา
与创造力的天地。
นั่นแหละ ก็รถไฟแหละมั้ง
这正是星际学院独特的魅力所在。
โอ้พี่ลุก
不过，虽说 PV 中展示了不少造型独特的科研装置和尖端技术，
จอสองผมจะติดไหมวะ เดี๋ยวผม
但这次话，
ขออนุญาตนะ ผมอาจจะทำงี้บ่อยนะคือผมเอื้อมไปเปิดจออีกจอหนึ่งอยู่อะซึ่งมันไม่ติดสักที
你刚才提到的碎者似乎并未登场。这个神秘的碎者到底在哪里呢？
说到这个，那就不得不深入拉海洛的秘密。当先行公约初次踏足这片区域时，
ผมพับไปดูฝั่งนี้บ้างดิ
冰川城下不仅隐藏着宜居的广阔空间，
โอเคฝั่งนี้ไม่มี สวัสดีดีครับดีครับผม
更沉睡着宏伟神秘的碎者祭海。而整个拉海洛的每一寸土地都与碎者息息相关。它不仅构成了拉海洛的骨架，
เลลลี่ดีครับ ดีคุณหนูคาราต้าด้วยนะครับผม คือผมอ่านแชทไม่ค่อยได้อะผมพยายามอยู่นะแป๊บนึง
更承载着这片区域的生态。
拉海洛的地下穹顶
คือลาไหลอยนี่มันอยู่ใต้ดินใช่ไหมทุกคน
靠碎者部件支撑得以维持。通往冰原上层的轨道电梯，
โห โอเคเรามาดู map กันดีกว่า
依傍碎者的武器而建。碎者散落的零件化作了生物
มิวเม ตัวอะไรวะมันแอบขนลุกอยู่เนี่ย
碎群。
เชี่ยม้าไซบอกเอ้ยกวาง
研究人员依傍碎者留下的巨剑建造了研究院，
แต่โลกแม่งไฮเทคมาก
甚至拉海洛的太阳也是碎者的炉心。
เดี๋ยว ดวงอาทิตย์
而启动这具古老机兵的最终目的，
ดวงอาทิตย์เป็นปลอมด้วยป่ะเนี่ยถ้าที่ผมแบบ
则是对抗给这片土地带来虚置磁暴明示。
ไปสังเกตศึกษามา
正如守岸人所说，目前学院所在的整个拉海洛地区都被虚置磁暴所遮蔽了，
ถูกล้อมด้วย Void Storm
和外界的交流已经断绝。不过
สวัสดีทุกคนนะครับผม
就在这里保留一些悬念吧。
คือปัญหาเรามันคืออ่านแชทไม่ได้ตอนนี้ผมกลัวใครพิมพ์อะไรมาแล้วผมตกหล่นอ่ะผมขอโทษนะทุกคน
更多关于拉海洛深空联合、星际学院以及碎者明示的信息，就请漂泊者们后续逐步探索吧。在3.0版本中，潮汐任务第3章序幕
เวอร์ชัน 3.0
未知的技感，潮汐任务第3章第1幕冰原下的星聚
ทุกคนเดี๋ยวท้ายไลฟ์เดี๋ยวผมมีอะไรเปิดให้ดูด้วยนะ
将于12月25日正式开启，
น่าจะเปิดได้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู
漂泊者将穿越空间隧道前往拉海洛，开启在
เป็นส่งตรงจาก
星际学院的全新校园生活。
คูโรเกมเลย
哎，不过目前拉海洛正处于虚日磁暴中，
หรือเปล่าไม่รู้ แต่เราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
漂泊者小心前往哦。而这段旅程注定不会平静。
เนื้อเรื่องใหม่เนาะ
在1月15 日开放的潮汐任务
จะพับ แบบใหม่จึงเกินนะคุณพี่จริงครับผม
第3章第2幕至第2次日出中，
มันไฮเทคมากเลยนะแต่
漂泊者
เราไม่เคยเจออะไรที่มันไฮเทคขนาดนี้มาก่อนถ้าใกล้เคียงสุดก็อะไรแบ็กชอร์ปะแต่ว่าอันนี้มัน
将前往深空联合研究院以及深入罗伊族，
feel แบบ
开启一段
อย่างกับ cyberpunk
解决危机的探险。
相信很多漂泊者和我一样，
แต่แบบมันสวยจริงทุกคน
对拉海洛这个全新地区
ไอเกมนี้มันทำแบบ
充满了好奇，
ทำสวยเกินอะ
不如趁这个机会带大家
เฮ้ยเหมือนจอผมจะได้แล้วว่ะ
提前游览一下。
好主意，好主意。
ได้ปะได้ปะได้ปะ ได้เลยเว้ยผมได้จอแล้ว
考虑到很多漂泊者第一次来到拉海洛，
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ย้ายอันนี้ไปไว้ตรงนี้
对整体的环境还不太熟悉，
เราจะได้อ่านแชทแป๊บนึงนะครับผมจอดำแป๊บนึงนะ
我这次还专门请来了一位向导。
哦，
你看，这不来了吗？
Hello，Hello，
哎，你好，你好，你好。
อันนี้ใครเนี่ย
各位漂泊者好，我是鸣潮项目组的策划西瓜，很高兴能以向导的身份带大家提前熟悉拉海洛与星聚学院。
แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บหนึ่ง โอเคอ่านแชทได้แล้วทุกคน
那就请西瓜为大家先介绍一下吧。
好的，我今天可是带着教案做足功课来的。在我介绍前，请漂泊者们先观看一段视频，看看这里有哪些独具特色的风貌。
วิดีโออะไรวะ อ๋อ น่าจะมุมหลายๆ
欢迎来到拉海洛。
มุมของเมืองมั้ง คิดว่าโลเวอร์จะมีธาตุใหม่มาไหม ผมว่าต้องมาแล้ว แต่ว่าจะธาตุอะไรเนี่ยเดี๋ยว เรามาคิดเล่นๆกันดีกว่าว่าธาตุอะไร ผมเดานะ ธาตุไฟไหม ว่าธาตุไฟก็น่าจะเท่อยู่นะ ธาตุไฟ ไอตัวที่แล้วมันก็เป็นซับไปแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเป็นธาตุไฟมันควรจะเป็นอะไรดีอะเรามานึกกันดิ ผมนึกไม่ออกว่ะ <laughs> เรากาวกันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราดูแมปไปเรื่อยๆแล้วกัน มันก็มีจุดที่มันธรรมชาติแบบธรรมชาติสุดๆอยู่นะ map สวยจริงครับผม map สวยมาก เครื่องระเบิดกันอีกตามเคยนะครับผม แม่งไง โคตรแย่ อยากให้มือถือลื่นกว่านี้นะจริง โหเฮ้ยทำไมมันให้ไว้ผมแบบ feel นัดแลนด์ของเคนชินวะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นหมายถึงแบบภูเขาสูงๆอะไรประมาณนั้น เอาเฮ้ย